การตื่นนอนตั้งแต่ตีห้า ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมครับ โดยเฉพาะสำหรับใครหลายคนที่เคยชินกับการนอนดึก แต่รู้ไหมครับว่า หนังสือ The ไฟว์ เอ เอ็ม Miracle ของ Jeff Sanders ได้เผยให้เห็นถึงพลังลับของช่วงเวลาก่อนฟ้าสาง การตื่นเช้าไม่ใช่แค่มีเวลาเพิ่มขึ้น แต่มันคือช่วงเวลาแห่งความสงบ ช่วงที่เราได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ มันคือการเตรียมตัวเพื่อคว้าชัยชนะของวันทั้งวัน Jeff Sanders บอกไว้ชัดเจนครับว่า การที่เราชนะช่วงเช้าได้ คือการชนะทั้งวัน หลักการของเขาคือ ต้องมีนิสัยเชิงรุก วางแผนชีวิตอย่างมียุทธวิธี จัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อคุณลืมตาตื่นตอนตีห้า โลกยังเงียบ มือถือยังไม่ดัง ฟีดโซเชียลยังไม่เด้ง นี่แหละครับ เวลาทองที่เป็นของคุณล้วนๆ ใช้เวลานี้เพื่อพัฒนาตัวเอง ออกกำลังกาย วางแผนชีวิต หรือแม้แต่เงียบๆ ทบทวนเป้าหมาย แต่แน่นอนครับ เส้นทางนักตีห้าไม่ง่าย มันต้องอาศัยวินัยและความสม่ำเสมอ เริ่มจากเล็กๆก่อนครับ ขยับเวลานอนให้เร็วขึ้น เตรียมตัวเข้านอนให้มีคุณภาพ วางแผนไว้เลยว่าตื่นมาจะทำอะไร และให้รางวัลตัวเองเล็กๆ เมื่อทำได้ หลายคนที่เปลี่ยนมาเป็นนักตีห้าพูดตรงกันเลยครับว่า ชีวิตพวกเขาเปลี่ยนไปจริง ๆ สมาธิและการตัดสินใจดีขึ้น ความเครียดลดลง สุขภาพจิตและกายดีขึ้น มีเวลาวางแผนชีวิตอย่างรอบคอบ ที่สำคัญที่สุด พวกเขารู้สึกว่าควบคุมชีวิตตัวเองได้ ใช่ครับ บางวันคุณอาจจะพลาด บางวันคุณอาจจะขี้เกียจ แต่มันไม่เป็นไรครับ สำคัญแค่อย่ายอมแพ้ เริ่มใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็ยังทัน จดบันทึกความก้าวหน้าไว้ เพื่อเติมไฟให้ตัวเอง ค่อยๆ ปรับตัวอย่างใจเย็น แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ สุดท้ายนี้ ผมอยากให้คุณลองเปิดใจว่า การตื่นเช้าตีห้า มันไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่มันคือไลฟ์สไตล์แห่งพลัง ใช้หลักการจาก The ไฟว์ เอ เอ็ม Miracle มาปรับในแบบของคุณเอง แล้วคุณจะได้เจอศักยภาพในตัวคุณ ที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีมากกว่า